สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเปิดมาด้วยการที่เฮียเราน้องหมาเราเปิดมาด้วยการที่เราจะไปซ้อมบาสนะคะเพราะว่าเวลาวันนี้บีบมากๆเดี๋ยวหลังจากซ้อมบาสเนี่ยเราก็จะรีบวิ่งไปเข้าแลบต่อแล้วก็วันนี้เป็นการแข่งอินเตอร์เกมเกมแรกนะคะในลีกแรกเลยวันนี้เรายังไม่แข่งแต่ว่าเราจะไป o bserv e ก่อนเดี๋ยพาทุกคนไปชมบรรยากาศอินเตอร์เกมจุฬาปี2 0 2 4กันเลยคะ่ะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะทุกคนอันนี้เป็นสนามที่ฟังอยู่เป็นเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองอีกอันหนึ่งแทนแลบนี่สนามบาสของจุฬาอันนี้กำลังกำลังยืนดูเพื่อนฟังเริ่มซ้อมอยู่แต่ว่าเราจะไม่ได้ซ้อมอะไรหนักค่ะวันนี้เพราะว่าอีกสองวันเราจะแข่งแล้วถ้าซ้อมหนักกว่าน,นี้เนี่ยตายแน่นอนนี่รเ เท่เท่เกินนี่นะคะทุกคนก็เป็นเพลทที่ทางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมีเดียมเมื่อกี้เนาะเรามา <s> ดูใต้กล้องดีกว่าว่าเซลลที่ฟางเลี้ยงมาเป็นหลักเดือนแล้วเนี่ย <s> ตอนนี้เริ่มหน้าตาเป็นยังไงบ้างละ จะสงสัยหร,หรือไม่สงสัยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวฝนจะเล่าให้ฟังก็คือเซลล์ที่ฟังเลี้ยงไปเนี่ยที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้นะคะ Yin ก็ในชีวิตปี4นี่คือฟังอยู่ที่แลบเนี่ยเป็นแทนบ้านเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลามาทุกวันเจอได้ที่นี่แล p วันนี้ก็จบลงมาแล้วค่ะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่ามีการนั่งทำแบบเมือีไปแต่ว่าจริงๆเนี่ยวันนี้เข้ามาไม่ได้นานเลยเข้ามาตอนสิบโมงกว่าตอนนี้เพิ่งจะไม่กี่โมงเอง <S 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 อวันนี้ก ได้ทำอะไรเยอะค่ะก็แค่เข้ามาเปลี่ยนเบียร์ที่เตรียมไว้แล้ววักนก่อนๆไปเปลี่ยนอาหารให้เซลล์ที่บางเรี้ยงไว้สำหรับทำโปรเจกต์จบเนาะตอนนี้นะทุกคนหลังจากทำหนักเสร็จเมื่อกี้เนาะแล้วก็จะไปเล่นบาสกันตอ่อจะไปซ้อมบาสเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะแข่งแล้วแล้วเ,เราใช้สนามพิจุราไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพอาะเป็นช่วงใกล้แข่งเนี่ยคนก็มาเล่นเยอะมากฝั่งบาร์บีคิวก็เลยเอาไปเช่าสนามนอกเองดีกว่าเลย กำลังขึ้น BTS ไปซ้อมบาทค่ะถึงสนามบายกันแล้วทุกคนติดมากกว่าจะมาถึงคือแบบนานสุดๆขนาดนั่ง BTS มาคือแบบกว่าจะถึงดึกเลยว่าฟังกำลังจะมีแข่งนะคะอินเตอเกมก็ซ้อมหน่อยเดี่ยวแพ้ <laughs> <laughs> ก็ เดี๋ยวขอ,อตัวไปซ้อมไปแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูต<ะ>ั้งแต่ห้าโมงปวดสภาพกันทุกคนเจอไปกีขคาต่อแล้วเจอการหนื่ยมาก ต่เราเทจะเป็นมุมสวยดิตกแล้ไปไปเรียนกันค่ะว้าตกจริงด้วย เปิดมากับอยู่บนรถอีกแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บนรถแบบตลอดเวลาเลยวันนี้นะคะเราก็ตื่นมาแล้วก็พาน้องโบด็อกหรือว่าน้องหมาของเราเนี่ยมาเช็คอัพร่างกายกันหน่อยที่โรงพยาบาลสัตว์แถวบ้านนะคะก็รับหน้าที่เป็นคนขับรถของน้องหมาวันนี้อืมสภาพก็คือเพิ่งตื่นเลยแล้วก็โดนลากให้ออกมาพาน้องหมามาหาหมอเลย สภาพเลยเป็นแบบนี้หมาหมาฟังชื่อน้องฮันเนะคะทุกคนแปลว่าหนึ่งรอยน้องฮันเดรเป็น, 100, นอเมริกันบูวด็อกน่ารักมากแต่น้องแบบน้องแก่แล้วน้องคุณลุงเดี๋ยวน้องขึ้นรถมาแล้วจะเก็บฟูดให้ทุกคนดูนะตอนนี้เรานั่งทำอะไรกันดีอ่ะเราก็นึกออกละเรามาเอา่อเรามารีวิวแล้วกันเรามาพูดถึง กีฬาที่ฟังแข่งไปมากมายที่ทุกคนน่าจะได้พอคลิปนี้โหลดอุ้ยมันมาแล้วน้องหมามาแล้วอันนี้เป็นพาพ่อบ้านพาพ่อบ้านมาแล้วคนที่เข็นนออันนี้ก็เป็นรถเข็นสัตว์ในโรงพยาบาลนะคะทุกคนก็ด้เข็นเข็นแบบนี้เลยนอนทั้งตัว แล้วเราก็ว์ปมาถึงตรงนี้เลยนะคะทุกคนเมื่อกี้เราจบเทคเมื่อกี้ไปด้วยบอกว่าเดี๋ยวฟังจะรีวิวให้ฟังว่าที่ไปแข่งกีฬาม,มามันเป็นยังไงนีใช่ไหมแต่ว่าเจ้าหมาฮันเดรของฟังเนี่ยมาพอดีก็เลยจบแล้วก็ยุ่งทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะจนเพิ่งมาว่างถ่ายตอนนี้อีกรอบนึงที่ฟังไปแข่งมานะคะที่ทุกคนน่าจะเห็นกันใน i g Story บ้างและถ้าถ้าคลิปนี้โหลดยทุกคนน่าจะเห็นกันไปแล้วใช่คือฟังแข่งอินเตอร์เกมนะคะของจุฬาอินเตอร์เกมลีก ก็คือเป็นการแข่งคันกีฬากับพวกแบบว่าคณะแล้วก็ภาคอ Inter ินเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลโปรแกรมของจุฬาอะไรอย่างนี้ก็ปีสุดท้ายแล้วค่ะปีสี่แล้วก็แข่งเนี่ยก็สนุกมากๆฟังลงบาสเกตบอลับ์บอลแล้วก็แข่งกันแบบดุเดือดมากจริงๆจะบอกว่า <laughs> มีซิลเวเนียจากการแข่งอมาเยอะมากนะั่นคือพวกแผลนี่มีน้องข้อมือมีเข่ามี ขามีนิ้วมีแผลทั้งตัวเลยค่ะตอนนี้สนุกมากๆค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันชิงเนาะชิงรอบลึกๆแล้แต่ว่าตัวฟังเองเนี่ยปติดภารกิจมีถ่ายอะไรเดี๋ยวจะทุกคนน่าจะได้ติดตามชมกันเลยเรื่องนี้แต่ว่ามีการถ่ายเกิดขึ้นก็นเลยทำให้มา AT t อเ n นการแข่งตีม,ส,มสุดท้ายมาชุสุดท้ายไม่ได้เสียใจมากแต่ว่ากำลังภาวนาอยู่ให้การถ่ายทำเดี๋ยววันเสร็จ เร็วพอที่ฟางจะสามารถบึงรถกลับมาทันแข่งได้ก็เดี๋ยวลุ้นกันคะ่ะว่าจะได้แข่งไหมสาธุ ฟァินอลโอีพีนะคะฟ i n น l ล p i เอพิโของตัวดีไซน์ร่างสังข์หอของเราเนี่เองฟังไปเป็นแขกร่วมงานเนาะเพราะว่า uh, ตัวฟังเองก็ไม่ได้อยู่ในร่างสังข์หอแต่ว่าไปร่วมแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆทุกคนเก่งมากทําถึงสุดๆทุกคนคือเก่งแล้วก็ผลงานออกมาดีมากๆ Final EP อีคือดูแล้วคนลุกเลย CG ทุกอย่างดีหมดเมื่อกี้น่าจะได้เห็นทีมแก๊ง เราจะเรียกว่าดีมก็ไม่ได้แหละเราในเรื่องเราเปลี่ยนชื่อเราไม่ใช่คิมหันแล้วเราเป็นเราเป็นนี่ชื่อนี้แทนทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วฟันรักห่วงนิทรานะคะชื่อยาวมากตัองฟังเองทำไม่ได้เลย <Vlog S 2> ฟล็อกฟังก็น่าจะประวานนี้เลยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนติดตามแล้วก็หวังว่าฟล็อกนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นว่า ในหนวันในช่วง1อาทิตย์เนี่ยคือบังทําอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเกือบเกือบไม่ค่อยทําอะไรเท่าไหร่เลยไปเล่นบาสแข่งบาสทำแลบเข้าเรียนออกงานอ่าอย่างไรก็มีออกงานให้ทุกคนได้ดูบ้างประมาณนี้เลยคะ่ะทุกคนก็อินดีที่ได้รู้จักกคนมากๆนะคะแล้วก็ hope to see all of you more and all the events and everything ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย